ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับผม ก็พามาดูนะครับผม Isuzu นะครับ FXZ นะครับผม สามหกศูนย์ นะครับผม โอ้โหแต่งครับผมจัดเต็มนะครับผม แก้มเลดนะครับ หล่อครับคันนี้ สิบล้อนะครับผม นี่ครับผม แก้มนะครับ จังหน้านะครับผม ก็มีเสาธงด้วยนะครับ
นี่ละพ่อรุ่นนี้ละเนี่ย หลวงพ่อคุณ รุ่นเหยียบหางเสือ